Sail.to.themoon by Nakorn นะฮะวันนี้มีแขกพิเศษมาสั่งสั่งกุ้งนะฮะแม่น้ำของเรา ต้องบอกเลย คนนี้มาทีไรต้องกินนะฮะเออใช่กุ้งที่สั่งไว้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
นั่นไง
พี่ชาย พี่ชาย มาแล้วต้องโดนกุ้งดิพี่
สา สาบอกวันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่ได้ มาร้านเราต้องกินกุ้ง
นี่คุณรังแกผมอีกแล้วนะเนี่ย เอาผมมาทรมานอีกโอ้โห
ฮะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยรักที่สุดแอบมาแล้วไม่ยอมบอกด้วย
ฮะ
แอบมาแล้วไม่ยอมบอกด้วยนะ
โอ้โหดูกุ้งดิ
เออ
โอ้ยนั่งนั่งนั่ง
อ่ะอ่ะเชิญพี่เชิญพี่
อุ้ย
โอ้อ่ะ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 
ดูดิ โอ้โห ดูกุ้งดิเผายังไงเนี่ย
พี่เดี๋ยว
เอาที่
เราเพิ่งสั่งเนื้อไปเองนะ
เหรอ
ค่อยๆ
โอ้ยดู
เผายังไงเนี่ยทำไมมันเผาได้ดี
มา
พี่ยังไม่ได้เปิดไฟให้แกเลย
ขนาดนี้ นี่จะบอกให้ว่าโคตรอร่อยเลยนะ
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
ขอบคุณมากพี่ ต้องอันนี้
จริง
อันนี้ต้อง อัน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่ยุทธชอบสั่งให้ให้พนักงานในร้านบอกว่า ห้ามบอกเปิ้ลว่าพี่ยุทธมา รู้
ๆบอกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ขอบคุณมากพี่
ฮะดูดิ
อ่า ใส่เลย ขอบคุณมากพี่ครับครับครับ
นั่งเดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง